เจอนุ่ดีวระเชิญเลยพี่สาวอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะกงข้าวกรดมากชาดเท่าไหร่อ่ะร้อยหกสิบาป ราคาห้สิบเองเหรอลูกพี่ชูว่าราคาห้สิบแต่ค่าส่งอ่ะสองร้อยแปดสิบน้องคูโรมิถ้าิาเขาไม่ได้ไข่เจียวแต่เขาได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ที่มันเป็นไก่ไก่ขาไก่ขาขหรอหรอใช่ใช่สีแบบเนี้ยตอนอยู่ยุโรปจำได้จำได้แล้วตอนนี้เราจะได้กินข้าวจริงๆแล้วอย่ากเว้ต้องเป็นตัวของตัวเองไง

ข้าวส้วงเลี้ยงเด็กเอ้สีแท่งก็เพิ่งดินนี่หว่าก็น้ำก็นน้ำพ่งกอน้เกอยู่กากีนดเหนี่ยมันมมอก่เหนันไม่ไม่มีกระดูกเนไเอนได้เอมาดูนได้ คอนเทนคอนใจไม่น่ากินแล้วไม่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 ได้กินไม่ต้องชอบเอตัวที่มันค่อยยาวๆซีนิโซ่ไมม่นม่ไม่ไม้ไม่่จริงอ่ะ ขอกินข้าวก็ก็จริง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 วันแรกจบแล้วยังไงไหนเล่าายโอ้จะไปลองดีไหมไม่รู้ว้าไปวันที่สองจ้า เราจะยังไงต่อเราก็กินโชว์มึงก็มานั่งแเหมือนเดิมมันแดกไอเนี่ยเปลี um> ่ยนออีแหอยลม ตืดเซ็นเซอร์ขอใหตูดเองเลยอือตือตื๊กตูดๆๆๆไอ้กาดไอ้ตืดพอมสวยด้วยรักไม่รักหยุดไม่หยุดดิหยุดเสมอแล้วเระๆว่ะได

Được rồi. Nhanh. Ôi, lại bị đi đâu net ở đài mà có ตลกนะเลยดุจงนะว่าเราหน้าเหมือนลิงไหมแกลองแกลองทำแบบนี้ฟังเพลงลูกพี่ป้าอุ้ยเหมือนลิงเลยประกวดบูลี่เพลงอะไรอะไรประกัดติดเดนทวิตแน่เทวิ้อะไรบุลี่เออบูลี่คนนั่งเหมือนอยากกินเนื้อยไงแล้วมึงอ่ะยอกลงทำไมก่อนงง ก็ดูดีเหมือนแมแบบสนตัวเองทำไมอ่ะาไรู้จักเมลอยออไหมโอเคแต่ชอะไรรู้ัไม่ยังเห็นตรงนี้เล่จจะไม่ใช่หัก็ได้ต่เลยนี่เป็นม่านักหอเไม่เคยเห็นมาวเยโอี่หัอกกันเหมือนหมาแล้ว โอนครับเราสนิทกันนะครับถึงพูดกันแบบนี้ได้อย่าไปหาพูดกับใครนะเจอคนไม่รู้จักเธอไปชี้หน้ามันหมาโอ้ยเราต้องบอกว่าอลิกาแตงออลิกาแตงอุ้ยขำนะครับยิงอะไรเียกเรา้ดินเลลี่ปรโมทการใหม่ แล้วมไมมันยาวอมุ๊ยอุ๊ยลืมเกียดปุ๊อ้ย่มาบ้าซ้ำอั้เรามีนี่อันนี้เลือกจะเราเขาอยากถามเจย์ว่าเป็นเจย์เจยจะโกกอดเลยคนชอบมรการ์ดเรายเร่อเดียวกับเจโฮบเลยเว้ยเขาไม่ได้จ่ายครับวันนี้เรามากินขนมมันฝรั่งมันฝรั่งอะไรวะอบกรอบ มันฝรั่งมันฝรั่งทอดกรอบแผ่นหยากไม่บอกครับไม่บอกยอดขึ้นบ้านด้วยเสอเอรองไห้ด้วยยออยากลันตรงกลางมีลอลินอ้ม <laughs> ันคลอุี่คือแฟนเวอร์ถ่ายแยกแฟนเขาหรอเมื <laughs> ่ี้รอถ่ายรูกเรืวจะอายงนี้แวเร่ว่าจะ่นองนี้ ้องเเหรอเฮี่กับบิกินร้องเห้อเฮเลยอ่ะนี่เต้นเลยเเฮ้ยไม่ได้ิคเดี๋ยวกินขนมเสร็จแล้วเจอกันในเที่ยงองหัวใจหน่อยทุกคนเราจะทำ และตอนนี้เราก็ได้กินขนมเสร็จแล้วทุกอย่างอย่งนี้โอเคก็ถึงเวลาอ่านหนังสือแล้วแล้วเราก็จะไปสอบกันนะจ๊ะอวันนี้ก็จบแล้ว mm ทุกคนเราสอบเสร็จสองไงก็ยดูติดตามติดต่อไป ดแน่นอนต้องสุดๆเจนค่ะบ๊ายบาย